สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับถึงเรื่องของ การเอื้อนเสียง การเอื้อนเสียงเป็นกลวิธีหนึ่งในการอ่านทำนองเสนาะให้ไพเราะ การเอื้อนเสียง จะใช้ในช่วงท้ายวรรค ของร้อยกลองแต่ละวรรค ส่วนมากจะใช้กับเสียงที่ลงท้ายด้วยเสียง พยัญชนะที่เป็นเสียงจัตวา แต่ไม่ใช่หมายความว่าเสียงพยัญชนะเสียงวรรณยุกต์อื่น จะใช้ไม่ได้ การใช้เปล่งเสียงหลังจากที่ลงท้ายวรรคแล้ว ก็ให้ออกเสียงว่าฮึเป็นเสียงขึ้นจมูก นะครับ เราก็คงจะคุ้นกันดีอยู่ ครูอาจจะบอกว่าตรงนี้ให้เอื้อนเสียงการเอื้อนเสียงเป็นอย่างนี้ นะครับ จะลงท้ายด้วยฮึก่อนที่จะอ่านต่อไป ขอยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจได้ชัดเจนขึ้น อยุธยายศล่มแล้ว ลอยสวรรค์ ลงเรือ คำว่าสวรรค์ จะเห็นว่าออกเสียงว่าสวรรค์ ลงเรือ สิงหาดปรางรัดบันเจิดลา บุญเพลงพระหากสัน ศาสตร์รุ่งเรืองเฮ บังอาบายเบิกฟ้า ฝึกฟื้นใจเมือง ก็จะเห็นว่าที่เสียงสูง ก็จะ ใช้การเอื้อนเสียงเป็นเสียง เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ บารมีพระมากพ้น รำพัน พระพิทักษ์ยุติธรรม ทองแท้ บริสุทธิ์ดุจดวงตะวัน ส่องโลกสายเฮ ถวยราชรักบาทแม่ ยิ่งด้วยบิตุรง เสียงฮืดที่ได้ยินนั้นก็จะเป็นการเอื้อนเสียง นะครับ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่ง เอา บทภาคนางลอยนะครับซึ่งเคยได้ยกตัวอย่างไปแล้ว ดาวเดือนก็เลื่อนลับ แสงทองระยับพโยมหน จวบจวนพระสุริยนต์ จะเยี่ยมยอดยุคนทร นี่ก็จะ มีบางช่วงที่เป็นลักษณะของการเอื้อนเสียงต้องหาจังหวะเหมาะ คำว่าหาจังหวะเหมาะก็หมายถึงว่า เป็นเสียงพยัญชนะอะไรลองเอื้อนดู ถ้าไม่ถูกบางทีมันก็ไม่เข้า เมื่อไม่เข้ามันก็ไม่ไพเราะ ก็ไม่ยากนะครับ ลักษณะของการเอื้อนเสียง ลักษณะหนึ่งของการเอื้อนเสียงให้กัดฟันนะครับ ผมไม่บอกให้ปิดปาก มันถ้าปิดปากมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรากัดฟันไม่ปิดปาก จะออกเป็นเสียงฮึ แต่ถ้าหากว่าเราปิดปาก บางทีเสียงจะเปลี่ยน ก่อนที่จะคุยถึงเรื่องนี้เราจะพูดว่า เราจะลากเสียงเอื้อนไปถึงไหน ยาวสักเท่าไหร่ ก็ยาวประมาณ1พยางค์ครับ หรือว่ายาวประมาณ1คำ ยาวแค่นั้นไม่ยาวมาก ก็จะได้เป็นตัวเสียงเอื้อนเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ แล้วเวลาออกเสียงเอื้อนเราจะต้องออกเสียงคำท้ายนั้นให้มันเต็มคำเสียก่อน ไม่อย่างนั้น เสียงจะเปลี่ยน ขอยกตัวอย่าง ยามใหญ่ ใส่สารพัด วางจานจัด ลายเลือตรา รสดีด้วยน้ำปลา ญี่ปุ่นลำยำยวนใจ ไอ้ตรงรสดีด้วยน้ำปลานะครับต้องออกเสียงปลาให้ชัดเสียก่อนแล้วถึงจะเอื้อน ออกเสียงปลาให้ชัดเสียก่อน รสดีด้วยน้ำปลา ปัญหามันมีอยู่ว่า นักเรียนออกเสียงไม่ทันหมด ออกเสียงคำคำนั้นไม่ทันหมดแล้วก็เอื้อนทันที ก็กลายเป็นรสดีด้วยน้ำปลา เสียงจะเปลี่ยนไปอย่างนั้น ซึ่งมันก็ไม่เพราะ นั่นประการหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเราปิดปาก สระอา ในแม่กอกามันจะเปลี่ยนเป็นสระอำทันที เพราะ เป็นสระอำหรือออกเสียงเป็นอามไป รสดีด้วยน้ำปลา ออกเสียง ปลาไม่ทันหมด คำ แล้วก็ปิดปากแต่ที่เป็นน้ำปลาก็จะเป็นน้ำปลามใช่ จึงต้องมีลักษณะที่ว่า ต้องออกเสียงให้สุดคำเสียก่อน ทีนี้ถ้าหากว่านักเรียนออกเสียงไม่ได้จะทำอย่างไรทำอย่างไรมันก็ออกเป็นน้ำปลามนั่นแหละ ก็ไม่ต้องเอื้อน ยามใหญ่ใส่สารพัด วางจานจัด ลายเลือดรา รสดีด้วยน้ำปลา ญี่ปุ่นลำยามยวนใจ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่แปลกนะครับ นี่คือลักษณะของการเอื้อนเสียง แล้วก็เมื่อเอื้อนเสียง เราก็จะพลิ้วเสียงอย่างไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะลงท้ายพยางค์สุดท้ายของในคำนั้นๆ เป็นเสียงสระอะไร เราก็ต้องออกเสียงให้เป็นฮืออย่าออกเป็นเสียงสระอื่นนะเดี๋ยวก็บางเสียงสระถ้าลากยาวมันจะความหมายเปลี่ยน ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ เราเคยทำกันมาแล้ว เอาสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ